ตอนนี้จอดรถไฟแดง ไฟแดงเลี้ยวไปอันหยังเกาะ
บิ๊กซี
บิ๊กซีเนาะ มาบิ๊กซีเฮ็ดหยัง
มาหาเบิ่งเครื่องใช้
บ่
ตรงนี้สะพาน ข้ามแยกไปสกลนคร
ข้ามแยก อืม
สกลนครเข้าในเมือง
บ่ นี่ตอนนี้รอไฟแดงอยู่ สบายดี
สวัสดีครับ
มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สำริดคนไทยรักต่างวัย
อืม ตอนนี้รอไฟแดงอยู่เนาะ
ฝนก็ตกแยะๆๆๆๆนะครับ
แม่น ฝนตกมื้อนี้วันที่11เนาะ
11 สิงหา
แม่นตกฮอดวันที่เท่าใด
ฮอดวันที่18เขาว่าวันที่ฮอดถึงวันที่ 18
บ่ ป๊าดโธ่ น้ำสิบ่ท่วมอีกรอบหนึ่งบ่บัดนี้
เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนตกแรงเติบแรงคัก
อืม ฝนตกแรง
มื้อนี้ก็ตัดภาคกลางวันเลยใครอยู่มื้อวานนี่งานไอ้หลวงปู่ฝนบ่ตกภาคกลางวันตอนที่จัดงาน
แม่น
ก็ดีตกยามกลางคืน <laughs>
ยามกลางคืนเนาะ แต่มันก็บ่แรงปานใดเนาะ
บ่แรง
อืม
แรงอยู่บ่ถึงกับว่าจนอันตราย
แม่น
น้ำหงสนามวัดพู้นแหล้วเดินวัดพู้นแหล้ว
อืม อืมรอไฟแดงอยู่
รอไฟแดงเดี๋ยวจะไปธุระ ไป หาเบิ่งแนวรัดขี้โพ
ขี้โพใหญ่โพดต้องหาแนวรัดบ่
แม่น
อืม
ตัวนี้ซื้อมันหลายปีแล้วมัน
อืม
ชำรุด
เออซ
ซื้อื้สายรัด
อแพงราคาแพงบ่
ก็บ่แพงก็ประมาณหว่างพันเลาะพันบ่ถึงพันนี่ล่ะ
อืม บัดนี้ ไฟเขียวแล้วก็ไปแล้วบัดนี้ นี่ไง ฝนฟ้าอากาศฝนตก บิ๊กซี
บิ๊กซีพวกนี้
โดนแล้วเราบ่ได้เข้ามาพี้เนาะ
นานมากๆ
อืม
เพราะว่าอยู่แถวใกล้ๆบ้านเราก็มีห้าง
มีห้างอยู่แต่ว่าเราอยากมาพี้เนาะ
อยากมานี่
<laughs>
คิดฮอดบิ๊กซีตัวนี้
คิดฮอดบิ๊กซีก็เลยมาเข้าบิ๊กซีเนาะ
เบิ่งทางนอกมันเครื่องขายขายพระขายหยัง
เออ
ขายหลายอย่าง
ขายผักขายหยังขายไก่ขาย
ขายตุ๊กตุนขาย
ตุ๊กตา
อิหยังที่ไป
อืม
ใส่นำศาลเจ้าศาลหยังน่ะ
แม่น
เราบ่จอดดอกทางหน้าเราจะไปจอดใต้อาคาร
จะทางหลังเนาะ
ใต้อาคารบ่ตากฝนนะ
อืม เบิ่งเด็กน้อยใส่เป็นเสื้อกันฝน <laughs>
<laughs>
อืม อ๋ออันนี้ใส่ขายเสื้อผ้าทางนอก
เสื้อผ้าก็มี
อืม
มาซื้อเข็มขัดเผลอๆอาจจะได้หลายกว่าเข็มขัด
ได้หลายกว่าเข็มขัด
เบิ่งก่อน หาเลาะเบิ่งก่อนนะครับ
ย่างเบิ่งมีหยังถูกตาบ่เนาะ
ต่างมา ผ่อนคลายล่ะเพราะว่ามันเคร่งเครียดมาหลายมื้อแล้ว อันนี้ถือว่าผ่อนคลายเนาะมาผ่อนคลายมา
<laughs> แม่น
ให้กำไรตัวเองบ้างเนาะครับ
อืม แม่น คิดพ้อตอนเมื่ออยู่บ้านเนาะฝนตกก็แข่งฝน
บ่
แดดแดด
แดดก็ตากแดด
แดดแดดก็แข่งแดดตากแดดอืม
บ่อ๋อหมายถึงว่ามอเตอร์ไซค์แม่นบ่
แม่น
น้ำท่วมก็แข่งน้ำท่วม
ยามน้ำท่วมก็แข่งน้ำท่วม
อันนี้เป็นจั่งใดนี่นั่งเฉยติ
สู้ นั่งเซยอยู่บ้านก็สู้ สู้กับน้ำท่วมสู้กับแดด
อ๋อ รถคันนี้บ่เคยมาเดะนี่
น่าจะแม่นบ่
ทางหน้าเลาบ่มีหยังแต่ว่าเลาก็
เนี่ยนี่เมื่อกี้เราบ่เข้านี่
นี่
เออมีหม้องจอดหลายอยู่เนาะ
หลาย
อืม
บ่เคยมาก็เลยค่อยย่องๆ
บ่คืออันเซ็นทรัลเนาะเซ็นทรัลน่ะโอ๊ยบ่มีหม้องจอดเลย
เซ็นทรั
หาหม้อง
ลมี10ชั้น
แม่นเราก็หาหม้องจอดรถบัดนี้
โอ้ย
เบิ่งอันนี้ขายเป็นหยังนี่ เบาะรถบ่
ขายแม่นอุปกรณ์
อืม หาหม้องจอดรถยังบ่ทันได้เทื่อ อ๋อนี่เพิ่นขายรองเท้า
ป๊าดมาขายฮอดหม้องจอดรถ
เออ โอ้เมื่อคืนฝันว่าซื้อรองเท้า
99 บาทเด้
เดี๋ยวจั่งค่อยมาย่างเบิ่งก่อน
เบิ่งกันหาที่จอดกัน
แม่น
ถ้าบ่มีก็
หาที่จอดรถ อันนี้มีล้อนี่เอาล้อออกนี่แหละเข้าได้บ่ ได้ไหม
น่าจะได้อยู่
ว่าสิลงไปเอาล้อออก
โอเค
มาเบิ่งรองเท้าบัด อ๋อมันมีแต่รองเท้าบาสรองเท้าผู้หญิงเนาะ
เอามันเป็นรองเท้าผู้หญิงเด้นี่ รองเท้าผู้หญิง
บ่เคยใส่จักเทื่อ
นี่เอาไปใส่แลนนี่
เออ
349 บาทอันนั้น500
เกิดมา เกิดมาบ่เคยใส่รองเท้าแบบนี้จักเทื่อเดะ
<laughs>
<laughs> เว้าอีหลี
เอออันนี้ 900
นี่ เคยใส่แบบนี้
โอ้ยเบิ่งเสียงฝนตกลงมาพี่น้อง สวดสวดสวดเลย
199 บาท
อันนี้199 บาท
อันนี้มันก็ใส่ดีอยู่บ่
ลองเบิ่งไหมอ่ะ
มันใส่ดีอยู่บ่
คิโต้นี่
เออ
รองเท้าคิโต้
แต่ว่ามัน
นี่ เอาสายสีแดงนี่
ลายสีแดงบ่
เออสายสีแดงเลย
มันคู่น้อยบ่นี่38เมื่อคืนนี้ฝันเห็นว่าไปซื้อหาซื้อรองเท้านี่
เออก็เบิ่งเบอร์มัน
<laughs> มื้อนี้ต้องได้มาซื้อ <laughs>
ก็ บอกน้องเขาหาให้ก็ได้ ตอนนี้มีเบอร์ใหญ่บ่ เบอร์ใหญ่ทำตีนเรามีบ่
อันนี้มีเบอร์ใหญ่บ่
เบอร์ใหญ่ใหญ่ประมาณไหนดีคะ
เอาเบอร์40มีบ่
40สักครู่นะคะ
รองเท้าคิโต้ นิ่มดีเลย
ถ้าเป็นสีแดงจะเป็นไซส์
แบบนี้ก็
39นะคะใหญ่สุดนะคะ
อ๋อ
โอเคอยู่นี่
เพราะว่าเหลือแค่สต็อกเดียว
199
ลองใส่ดูไหมคะ
นะครับ200
สามารถลองได้เลยค่ะ
ข้างนี้ 990 บาท อันนี้มันจะเป็นรองเท้า
อ๋อ
นะครับมีหลายแบบหลายแบบหลายสี
เออมันได้อยู่เดะเบอร์39นี่
ไม่ครับเหรอคะ
ไม่พอดีเลย สีแดงเอาสีแดงบ่
แม่นสีแดงข้อยบ่เห็นเจ้าใส่สีแดงเที่ยข้อย
บ่เคยใส่รองเท้าสีแดงพอดี
ได้บ่พอดีบ่ <coughs>
อืม
มันจะคู่น้อยแล้วค่ะคู่ใหญ่สุดเหลือแค่คู่เดียวแล้วค่ะ ลองเป็นสีอื่นดูไหมคะ
เอาลองเอาสีนี้ไป
โอ้ยคือไอแท้
มี 39
39
ฉันจอดรถใต้ดิน บ่บนใต้ดินนะครับคือบ่มีใต้ดินก็คือชั้นล่างนะครับ ที่อันนั้นมันจะเป็นข้างบน
ข้าวหลังก็ไม่มีนะคะ
อ๋อมันมีเป็นแบบนี้
อ่ะ ถ่ายเราเลือกให้ได้ก่อนนะครับ เบิ่งดู
เอาสีนี้เนาะ
<laughs> พอดีปะ
พอดี
พอดีแล้วเอ้าได้ตัวนี้เอาเลย
อันนี้ก็38
199 บาทนะครับผม ซื้อรองเท้าให้ เพิ่นก่อน
อืม
ลองใส่สองอันก็ได้นะคะ
<laughs>
ได้ตัวนั้นมะโอเคบ่
อืม อืมเอาเบอร์39นี่ล่ะ
เพราะตัวนี้มันทำให้ตรงนี้มันกระชับขึ้นด้วยนะคะ
ใส่รองเท้าเบอร์ 39 ตีนยาว
เออ
คนตีนยาว โอเคไหมสองเบอร์นั่นแหละ ตัวนั้นมันข่อยวันเจ็ดน้อยพอตัวนี้สิพอดี
อืมอันนี้พอดีเลย
ค่ะขอบคุณ
ได้แล้ว เกือบ ของผู้ขาก็
ก้มหน้ากันด้วยกัน
ซื้อใหม่ๆนะครับ Aero Shop ของผม Aero Shop เบอร์42นะครับ
ได้แล้วในที่สุดความฝันเมื่อคืนนี้ก็เป็นจริง
เอาไม่ขึ้นฝันเด็ก เอ้ยหาว่าอะไรเนาะฝันว่าท่าน
<laughs> ฝันว่าซื้อรองเท้าอะเด้อยากได้รองเท้า
อ่ะ
หารองเท้าอันเอาเบอร์อันหยังเกาะ
เรา ยังบ่ได้เข้าห่างเลย
เบอร์14บ่ฮึเออเบอร์17เนาะ
เบอร์17อันนี้ได้เบอร์23
เออ เบอร์38
เบอร์38 3เอา38บ่
เอ้ยเอา39
39ตัว
แม่นเอา39เอามา
เดี๋ยวเข้าห้างนะครับคนป่านนี้เข้าห้างบิ๊กซ
เอามันใหญ่เด้มัน
ี บิ๊กซีสาขาที่1
อันนี้ทางขึ้นเนาะ
ไอ้ทางขึ้นแต่ว่าร้านน่ะมันอยู่ทางนี้มาเบิ่ง
อ๋อร้านหยัง
ว้าทุเรียนคือมีแต่หมากใหญ่แท้ มันอยู่แถวนั้นน่ะ
อ๋อร้านขายอันใส่เอว
ร้านขายเครื่องหนัง
ทุเรียนหลาย
ซิมพลีซิมเพล นี่ ร้านนี้
อืม
กระเป๋าเบิ่งกระเป๋าก็ห้าม
กระเป๋าก็งาม
รองเท้าก็มี มาซื้อเข็มขัดนะครับผม
อืม
ตัวนี้
กระเป๋าสวยมากเลย
มีรองเท้ามีกระเป๋า อะไรอย่างโอ้
เลือกเอา
<laughs>
เลือกเอาเลย
มันเข็มขัดสายรัดเอว
เข็มขัดลดเหลือ390 บาท
ครับจ้ะ
เส้นเลย
อืม
เราเลือกดูก่อนได้
อ่ะเลือกให้มาลด
ให้ค่อยเลือกให้บ่
เอาเป็นแบบหัวออโต้นี่วะ
ออโต้ก็มีค่ะ
หัวออโต้
แบบข้างในก็มีหลายแบบนะคะหัวออโต้
อ๋อ
อืม
ซุ้มนี่300ซุ้มนั้นเท่าไหร่
390เพื่อกัน
คือกันราคาเดียวกัน
แมนจ้ะ
เจ้าเอาไปไหน
อืมแบบไหนก็ได้
ลองเลือกเบิ่งก่อนก็ได้
อันนี้มันลอกบ่เลย
เอา ไม่ใช่มันมีแต่แค่นี้
อ๋อ
<laughs> มีแต่แค่ตัวนี้อันนี้มันเป็นตัวหอยมันเลยใช่
อ๋อมันเป็นตัวหอย เอาไปไหนล่ะ
เอานี่ก็เลือกสายมันก็คือกันล่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่ามักหัวใด
แม่นค่ะมันก็สิ
นั่นไหนจะมักหัวใด
เออ
มีแบบเรียบค่ะแล้วก็แบบประมาณนี้แต่ว่าเบิ่งที่หัวเราก็ได้
เอาแบบเอาแบบไม่เรียบดีกว่าเอาแบบไม่เรียบเอาแบบนี้
จะมักแบบนี้
อ่า
มักแบบนี้ก็เอาแบบนี้จ้ะ
เราเลือกหัวแบบนี้
เจ้าเลือกเอาไหมเอ้า
เออ
ลองเลือกเบิ่งก่อนก็ได้
เจ้าเป็นผู้ใส่
เออฮะ
เจ้าของเป็นผู้ใส่ให้คนที่บ่ใส่ให้คนที่บ่มาเลือกอะ
อ๋อ <laughs> เรียบไม่เรียบเนาะ แต่ นานมากๆนะครับมาซื้อร้านนี้แหละตัวใส่อยู่นี่ก็ได้
<laughs>
ได้หลายปีนะ ได้เกิน4-5 ปีอยู่นะ
แต่ว่าอันนี้เป็นงานหนัง PU เด้อค่ะ
ฮะ
ถ้างานหนังแท้มันบ่มี
บ่
แม่นจ้ะแต่ว่างานหนังแท้หนัง PU ก็อยู่โดนคือกันค่ะใช้งานได้
อ่า
อืม
เอา
ลองใช้ดูได้
เปลี่ยนหัวได้อยู่นะจะเอาหัวแบบนี้บ่งามบ่
อันนี้ก็คือ
งามอยู่
แบบ
เปลี่ยนหัวบ่ได้เลยค่ะ
อันนี้เปลี่ยนมาได้นะเดี๋ยวมาเบิ่งพี่ก่อน
ลองเบิ่งข้างในกันก็ได้ค่ะมันมีหลายแบบ
นี่ บักหลายๆ
อืมคุณน่ะ
โอ้
หัวแบบนี้
ราคาเท่าใดตัวนี้
ราคาเท่ากัน399
ลองเลือกดูก่อนได้
ค่ะ ข้อยว่าเอาอันมันบ่มีบ่ลาย เอาแบบนี้น่ะข้อยว่ามันงามกว่าน่ะ
เอาแบบเรียบนะ เรียบงามกว่าป่ะ
แม่นถ้าเป็นข้อยข้อยมักแบบนั้น
บ่
<laughs>
เอาแบบเรียบก็ได้ อันนี้เป็นเรียบ เรียบก็มีหัวนี่ โอเค อันนี้ก็นั่นเนาะ
งาม
อันนี้ก็ นี่ป่ะ หรือตัวนี้
นั่น
เออตัวนี้ยาวพอดีนี่
นั่นแหละขี้โพใหญ่ต้องหาแนวมารัดน่ะบัดนี้
พอดีพอดี เอาตัวนี้นะเอาหัวนี้
แม่นเบิ่งเบิ่งหัวมันอันนั้นบ่
หัวนี้
โอเคบ่ลองเบิ่งดูลองใส่เบิ่งดู
นะ ก็ลองใส่
ลองใส่เบิ่งดู
ตัวนี้ก็จะใส่เข้าไปแบบนี้
อ่า
ชืด แล้วก็ดึง
บัดนี้ปลดออก
ล็อก กดเราก็กดตัวนี้
อืม
ได้ไหม นี่ดิ
ปลดเบิ่งดูมันปลดง่ายบ่ ห่าลางเทื่อใส่แล้วปลดมันออกยากเด้อ
ใส่เลยอ่ะห้วยเข้าห้องน้ำนั่นบ่ได้เด้
<laughs> เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ โอเคอยู่เนาะล็อกมันน่ะ
โอเคอยู่
อ๋อลองอีกเบิ่งดู ถ้าโอเคก็เอาอันนั้น
เลือกได้แล้ว
<laughs> เลือกตั้งเบิ่งโดนนะ
สายรัดคีโพนะครับสายรัดคีโพ
ขี้โพใหญ่โพดเลือกโดนโพด
นะ มีแต่งามๆอยู่นี่หนังนะครับ
<laughs>
นะฝั่งนี้เป็นกระโปรงกระเป๋ามีหมดนะครับ อันนั้นเลือกเอาแบบสายยาวเลย ให้แม่ค้าเพิ่นตัดสาย ให้จักนิ้วนึงนะครับ ตัดสายแล้วก็ ข้างนอกกับฝนตกนะครับพุ่นนะ
ฝนตกแรงๆ
ข้างนี้เป็นสะพานนะครับสะพาน เป็นสะพานลอย สะพานยกละสะพานต่างระดับนะครับไปสกลนคร เรียบร้อยลองดูกัน เรียบร้อย สิงเพ่ TW นะครับ เจ้าตัวนี้ได้เข็มขัดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะค่อยไปเลือกดูสินค้าอื่น จะเข้าในห้างสรรพสินค้านะครับ เรียบร้อย เมืองฝนตกครับ ปาโท ปาโท มึงฟ้าดูครับพี่น้อง น้ำหงเลย ปาโท
ฝนตกแรง
อันนี้ ร้านขายมือถือก็มีอยู่นี่ ฝนตกตลอดนะครับพายุ อ่ะไปเข้าไป
ไป
หา มึง ไปด้านหลังก่อนบ่เฮ้ยไปด้านหลังมีอะไร
ฮะ
อันนี้ร้านขายอะไรเนี่ยแซลมอนมั้ง แซลมอน ซูชิ อันนี้ยาหยิน เสื้อหยิน โอ้หมักทุเรียน
อืม
หมากนี่อะไร ไปด้านนี้ก่อนนะครับ
หอมทุเรียนเนาะ
มันจะมีเสื้อมีผ้ามีอะไรหลายๆอย่างด้านนี้ นี่เหมือนน้ำผึ้ง
โอ้ นี่น้ำผึ้งว่ะ
น้ำผึ้งแล้วก็มี ลูกประคบก็มียาสมุนไพร
น้ำผึ้งนี่ขายขวดเท่าไหร่นะ
โอ้ 150 บาท
150 บาท
โอ้มีบักยาดอง นี่ ยาดองมีสมุนไพรก็คือเอาสองเส้าเทลง
อืม ขวดละ150 บาท
150 บาท โอ้ ขึ้นมาชั้น2แล้วครับ อันนี้มันจะมีศูนย์อาหารด้วย
อืม
มีเสื้อผ้า
เสื้อผ้ารองเท้า
ชั้น 2ก็รองเท้าสวยๆ เจอขายเสื้อผ้าเด็กละ
อืม
ตัวซ้ำใบเตยมีวะนะนี่ ด้านโน้นจะเป็นศูนย์อาหาร โอเค
สาธุเบิ่งอันนี้ กางเกงจักโตหนึ่งบ่
ฮะ
<laughs> เฮ้ย
เอาทรงสั้นป่ะ
อืม
ตัวละ1 2 2ตัว100ตัวละ59 บาท พูดนะครับ
อันนี้ตัวเท่าไหร่
ศูนย์การค้าจะเข้าตรงนี้
อันนี้สองตัว150
บิ๊กซี ส่วนนี้จะขายโทรศัพท์แล้วก็ ฟู้ดพาร์คนะครับเป็น
เอ้า จับอันนี้ ลองเบิ่ง อ๋อตัวเล็กนี่
อันนี้เสื้อผ้า ตัวละ100 150
ตัวใส่เต็มตัวหรือครึ่งตัว
ใส่เต็มตัว
อ่ะ
มีไซส์ XL 2X 3X มีไซส์เล็กสุด
อ๋อ
อันนี้เป็นร้านชาบูชิ นะครับ ยังวันเคยเขากินจักเทื่อนะครับ
เฮาสิ
เป็นบักสายพันธุ์ไหลลื่นๆๆๆๆ
อันนี้ล่ะ XL
XL
คนละเท่าไหร่นะเนี่ย1 มีนา
เอาสี
รับส่วนลด120 บาทต่อท่านนะครับ นี่ครับอันนี้เป็น ซูชิ ชาบูชิ
ตอนนี้เราก็เดินทางกลับ ไป โฮมโปรบ่
ที่ไปเข้าห้องโปรมาเนี่ย
ไปโฮมโปร
สิ่งที่ต้องการยังไม่ได้
<laughs>
แต่ว่าก็ได้บางส่วนแล้วได้ยังแน่แล้ว
ได้ขนมกล่องหนึ่ง
อันนี้แต่มากินน้ำทาง
<laughs> ถ้ากินนำทาง
อันนี้จะแกะกินเลย <laughs> ได้
แม่น ได้เกิบมิตาได้เกิบคู่หนึ่งแล้วก็
เกิมมินดา
มีอีกส่วนชิ้นใน
<laughs> สินส่วนจันใน
<laughs> ชิ้นส่วนชั้นใน <laughs> อันนี้ของพ่อใหญ่สำริด ใส่
สายรัดขี่โพ
รัดขี้โพ
390
แม่นเกือบ400 บาทเนาะ ลองมาซิมขนมมึงก่อนเนาะ
ฮะเปิดได้ปะ
ว่ามันเป็นจะใด
แกะได้ไหม
ได้
ขนมเค้ก กล้วยหอมเอาออกมาจากเตาไม่ไอห่วยๆเลย
แม่น
ก็เลยซื้อ
แม่น
มันอันละ5 บาท
อันละ5 บาทก็ส่ำกับที่เขาเจ้าขายหั้นละ
ก้อนละ5 บาทจากบิ๊กซี
แม่น
โอ้ฝนตกดีครับพี่น้องเอ้ย
เจ้ามีมือจับกินบ่
มี
อะ ลองซิมมึงดูกล้วยหอม หอมกล้วย แซ่บบ่
หอม
อร่อยไหม
แซ่บแซ่บ
เห็นเมื่อวานผู้ตากินเดี๋ยวนี้
อืม
ผู้ตาซื้อมากิน
มาซื้ออยู่ อีกร้านหนึ่ง20 กว่าบาทก้อนหนึ่ง
บ่
อืม
เมื่อวานผู้ตาบ่
ที่เขาซื้อมาสู่ใบเตยกินเด้
อ๋อ เขาเอากล้วยกับไข่ใส่เนาะ
แม่นเค้กเขาเรียกว่าเค้กกล้วยหอม
เออ
อ้าวติดไฟแดง ติดไฟแดง แยกหนองใส
มันตกมันมือ
ตกคักตกแน่ฝนก็ได้
อืม
อื้อหือ อ่ะกินอีกจักก่อนกันนะ
ชิ้นละ5 บาท
อ้าวไฟเขียวพอดี
เดี๋ยว กินไว้บ่ได้ย้านมันคาคอ
ไฟเขียวพอดี
<laughs>
ทำท่ารอรถพ่วงออก
อืม
อืม
อร่อยไหม
แซ่บ
ไฟเขียวไปแล้ว อ่ะ ปิดคลิป กินด้วยขนมเค้กกล้วยหอมเนาะ
<laughs> เค้กกล้วยหอม
เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่เด้อมื้อนี้ก็คงลาไปก่อน
ครับ
บ๊ายบาย
ไปแล้วสวัสดีครับ